อุ้ย พี่นกค่ะ
พี่นกนะครับผมขออนุญาตเก็บภาพนะพี่นะ
อืม
นี่
ก็ เรียกค่ะ
แขวงนครเวียงผิง
ฮะ
ใช่ ผ่านเลยพี่กว่า
ของเล่น
อ่า
ของมาเล่น แล้วก็ท้องของเล่น
<laughs>
เจอกับใส่คนเดียว เดี๋ยวนะของยิงไว้เลยค่ะ
พี่นกทำมากี่ปีแล้วครับ
ปี ปีครึ่ง
ปีครึ่งโอ้โหชอบไปครับโอเคไหม <laughs> ฮะ
ชอบ ชอบชอบทำแบบนี้ชอบทำความสะอาด
โอ้ดีจัง อยู่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืมชอบทำชอบกวาดชอบเป็นคนชอบกวาด
นะครับเป็น อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับพี่เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่เลยป่ะครับ
เชียงใหม่
<coughs>
คนเชียงใหม่เนี่ยค่ะเขาให้ทำ
อะไรนะครับ
คนเชียงใหม่เขาให้คนเชียงใหม่ทำ
เออดีจัง
เที่ยวบ้านผมนะ
ครับ
ถ้ากลับผมไม่เคยได้จักทีเนาะ
เชิญชวนเขามาเที่ยวเชียงใหม่หน่อยได้ไหมพี่
ฮะ
เชิญชวนแบบเขามาเที่ยวเชียงใหม่หน่อยได้ไหมเผื่อว่าใครอยากจะมา
อ๋อเออมาเที่ยวเชียงใหม่มีของกินเยอะแยะ ของกินเยอะแยะมาเที่ยวถนนคนเดิน
เออ
เออ
บรรยากาศดี
เที่ยวถนนคนเดินวันเสาร์วันอาทิตย์อากาศดี ร้อนร้อนหนาวหนาว
เออโอเคนะพี่นะขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
อุ้ย